อ่ะย้อนกลับไปแล้วกัน
อ่ะ
เกิดขึ้นวันที่เราทราบว่าแบบมีการขโมยไปเกิดขึ้นอ่ะอยากให้เล่านิดนึงเออ
อ๋อ
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะพอทราบมาคร่าวๆแล้วแต่ว่าเราอ่ะยังไม่มีหลักฐาน ประกุเอ่อประกอบกับที่เขาไลฟ์สด แล้วก็มีคนอัดเอาไว้ในช่วงที่เขาบอกว่า เอ่อมีคนถามเขาไปว่ารองเท้าพี่แจ๊ดป่านนี้ไปแล้วสิ เขาก็เลยบอกมาทั้งหมดว่าเขาเป็นคนเอาไป เราก็เลยเอาหลักฐานอันเนี้ยส่งให้ตำรวจ แล้วก็นัดวันกับตำรวจว่าเออเราจะว่างวันที่ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลย ผ่านไปหน้าบ้านก่อนเราก็ตกใจที่ว่าประตูหน้าบ้านเราอ่ะมันแตก มันแตกไปหนึ่งบานอย่างที่ลงรูปเอาไว้เราก็เลยโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อแจ้งเหตุให้เขาตำรวจเข้ามาดูเพราะเราไม่มั่นใจว่าคนยังมีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า เพราะมันมีช่วงหนึ่งที่เขาเข้ามาแล้วเขาก็ออกไป เราก็เลยให้ตำรวจเข้ามาที่บ้าน ทีเนี้ยพอตำรวจเข้ามาที่บ้านเห็นว่าประตูมันแตก แต่ว่ามันมีการล็อก ล็อกกุญแจด้านนอกไว้เราก็เลยเออเขาก็เลยแจ้งไปที่ สน.มีนบุรีเพิ่มเติมเพื่อให้กำลังเสริมเข้ามา ก็ เราในฐานะเจ้าบ้านก็ไม่มีกุญแจเขาก็เลยงัดเข้าไป พองัดเข้าไปเนี่ยก็ตรวจดูในบ้านเนี่ยมันมีร่องรอยของคนอยู่ ทีเนี้ยก็เลยขึ้นไปตรวจที่ห้องชั้นสามก่อนเลย ห้องชั้นสามเนี่ยเป็นห้องรองเท้า ซึ่งเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว เราถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ ว่าเรามาเยี่ยมบ้านเก่าบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยประวัติของบ้านเราก็เลยมีรูปภาพและวิดีโอของรองเท้าที่ยังอยู่ที่นั่นเนื่องจากทุกคนถามว่าทำไมถึงไม่ย้ายออก เพราะหนึ่งเรายังไม่ได้ทำห้อง
อ่าผมยังไม่ได้ทำห้องเสื้อผ้าผมผมก็เลยเก็บรองเท้าโซนที่เป็นคอน Converse ไว้บ้านหลังนี้คู่อื่นก็เก็บมาไว้ก่อน
ใช่ อืม
อ่า
พอเสร็จจริงๆอ่ะบ้านหลังเนี้ยห้องนั้นอ่ะคนที่มีกุญแจคือพี่ต่อพี่ต่อก็คือเพื่อนแจ๊สที่จะเป็นคนดูแลของทั้งหมดของแจ๊ส ทีเนี้ย ห้องนั้นอ่ะมันเปิดได้เลยแปลว่ามันมีร่องรอยการถูกงัดเกิดขึ้นเมื่อเข้าไปก็พบว่ารองเท้าหลายๆคู่ที่เป็น rare item หายไป ก็กลายเป็นว่า วิดีโอนั้นอ่ะมันมีมูลความจริงตำรวจก็เลยเรียกกองพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดเข้ามาแต่ทีเนี้ยในห้องอีกห้องนึงที่เป็นชั้นสามที่อยู่ตรงข้ามกันกับห้องรองเท้าเนี่ยก็มีร่องรอยของการพักอาศัย แล้วเราก็พบอุปกรณ์เสพยา แล้วก็พบถุงยางอนามัย ที่ใช้แล้วด้วยและยังไม่ได้ใช้ ซึ่งก็ทำให้รู้ว่าบ้านเรามีคนอยู่จริงๆเราก็เลยเลือกลงไปที่ชั้นสองชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้องนอนเก่าที่แจงกับแจ๊ดเคยอยู่ ถูกว่าถูกพบว่าห้องนอนนั้นน่ะล็อก เอ่อตำรวจก็เลยงัด พังประตูเข้าไปก็พบว่า แอร์เหมือนเพิ่งจะปิด ไปแล้วก็ยังทิ้งของใช้ส่วนตัว เช่นนาฬิกาโทรศัพท์มือถือ เอาไว้แปลว่าวันนั้นน่ะเขามีการหนีออกไปทางหลังบ้าน
ก็คือคลาดเคลื่อนกันแบบ
คลาดเคลื่อนกันจังว่าเขาน่าจะรู้ตั้งแต่จังให้คนวนไปที่หน้าบ้านแล้วหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยหนีไป แต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลน่ะทุกคนเขาถามว่าทำไมจังอ่ะถึงเงียบได้ขนาดนี้จังไม่ได้เงียบนะคะ ตั้งแต่เขาออกมาไลฟ์เดือนธันวาคม แจงได้แจ้งความไว้ที่สน.ลาดพร้าวโดยมีทนายเป็นตัวแทน ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวา ที่จังเงียบแล้วไม่พูดคือ จังไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คือพูดพูดตรงๆตรงนี้เลยว่าสิ่งที่แจงและครอบครัวโดนกระทำมามันสุดจริงๆแล้วทำไมเราต้องมาพูดให้ทุกคนเข้าใจเราด้วยการยิ่งที่เราไม่พูดกลับกลายเป็นว่ามองว่าเราเนี่ยยอมรับแล้วเราไม่เคยมาแบบปกป้องแจ๊ด
คือ
แล้ว
เอาอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ เอาบอกก่อนว่า ตอนนี้ผมกับแจงเนี่ย เรากำลังสร้างตัวกัน ถามว่า พวกเราอะทุกคนผมก็เชื่อว่าทุกคนและที่คนที่กำลังฟังผมอยู่เนี่ย ไม่มีใครยอมใครนะถ้าใครมาไลฟ์กับคุณอะ มันไม่มีใครยอมกันหรอกแต่ผมต้องเงียบ ผมต้องทำงานผมต้องหาเงิน ถ้าผมไปปะทะหรือไปนู่นนี่นั่นอะไรมันมีผลกระทบกับงาน แล้วบางทีสิ่งที่เขาไลฟ์ออกมาพูดเนี่ย เหมือนต้องการให้พวกผมเนี่ยเสียชื่อเสียง
เพื่อที่จะไม่มีงาน
อืม
แล้ว
เราก็เลยต้องเงียบ
ใช่
แต่คือเมื่อวานนะมันเงียบไม่ไหวแล้วมัน มัน คนเรามันไม่อยากโดนกระทำแบบ ย่ำยีบ่อยๆหรอก
ทราบเหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาถึงจองเอ่อหมายความว่าทำไมเขาถึงแบบทำซ้ำๆทำ
ก็จังก็นั่งถามตัวเองนะว่าจังผิดอะไร เพราะตั้งแต่ตลอดเอาง่ายๆเลยเอานับย้อนแค่สองปีเนี่ยจังกำลังจะพูดเรื่องสองปีเลยตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ยน่าจะปีหกสาม ตอนนั้นช่วงโควิดก็รู้อยู่แล้วว่าวงไม่มีงานเราไม่มีงานอะไรให้ทำอยู่แล้วแต่ตอนนั้นมันเริ่มมีงานหนึ่งงานสองงานเนาะแต่เนาะแล้วเราก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ มาช่วยขับรถส่งของ ทีนี้ก็เริ่มมีฤทธิ์กับที่บ้าน เอารถส่งของที่เป็นของบริษัทไอแจ๊ส ไปชนหน้าบ้านของแม่ ที่มินบุรี ก็มีเรื่องมีราวกันขึ้นไปเคลียร์กันที่โรงพัก ก็จบด้วยภาพนี้แจงไม่เคยเอามาบอกหรือมาพูดเพื่อทำลายใครนะแต่ว่าวันนี้แจงกับแจ๊สโดนทำลายจนแบบ แย่ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแจงขอพูดบ้างพูดในมุมของแจง อันนี้เป็นภาพที่ไปเคลียร์กันครั้งแรกที่สน.มีนบุรี ก็มีท่านผู้กำกับท่านเดิมอยู่ในเหตุการณ์ อ่ะจบก็ออมชอมก็จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นผ่านไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหตุผลอยากจะมีรถขับ แจงซื้อรถ ซีวิกในปีหกสี่เนื่องจากว่าน้องมือกีตาร์เนี่ยกำลังจะถูกยึด ไม่มีเงินผ่อนโอเคพี่ซื้อคืน เจ็ดแสนเก้าหมื่น เพื่อให้เขา ถามว่าทำไมจัง โอนชื่อให้เขาเลยเพราะ เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้น นานมากแล้วแต่ไม่อยากพูด ไม่อยากให้มีปัญหาถึงตัวแจงหรือแจ๊ดเพราะแจงเชื่อว่าเขาไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจ ต่อมาเมื่อได้รถไปมีปัญหาอีก นี่คือหนี้การพนัน สิ่งที่เอาหนี้สินมาให้แจงกับที่บ้าน ใช้เนี่ย เยอะมากนะ แต่แจงก็ทนเพื่อ ไม่เป็นไรให้โอกาสเขา วันๆอ่ะแจงกับแจ๊ดหาเงินอ่ะเหนื่อยเหนื่อยมาก แต่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยแจงแค่มองว่ามันไม่แฟร์กับแจงเลยอ่ะกับสิ่งที่เขาออกมาด่าแจงโพสต์ว่าแจงนู่นนี่นั่นลามมาถึงลูกแจงเนี้ย ขู่ขู่ฆ่าขู่ปืนขู่นู่นขู่นี่แจงเก็บหลักฐานไว้หมด บางทีคนเราโดนขู่มากๆอ่ะมันไม่ได้รู้สึกดีนะ ตอนแรกแจงไขว้เขวนะแจงรู้สึกว่าแจงประมาทเพราะว่า สามีเราทำงานในที่แจ้งลูกเราอีก จนเมื่อวานเนี้ยแจงรู้สึกว่าแจงยอมไม่ได้ละ แจงขอใช้ความเป็นผู้หญิงน่ะ ออกมาสู้เลยออกมาเลยมาวัดกัน
คือ
ว่าจะเอายังไง
อืมคือเมื่อวานเนี่ยมันก็ไม่ไหวมันก็ จิตมันหลุดจริงๆทั้งผมทั้งแจงเลย จิตหลุดแต่ผมมีสติที่ผมจะพูด จะคุยเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ ว่าจริงๆมันคืออะไรอันไหนมันจริงอันไหนไม่จริง คนเวลาฟังเขาอะ คนเชื่อเยอะว่าเป็นเขาเป็นญาติแจง แต่ถ้ามาคุยกันต่อหน้าจริงๆอะเอาจริงๆอะนะ คุยกันต่อหน้าแต่แบบเนี้ย คุณได้รู้แน่ว่าจริงๆมันคืออะไร
ที่แจงไม่เอาหลักฐานทุกอย่างเนี้ยออกมาพูดหรือให้ใครเห็นน่ะเพราะแจงคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวและเราไม่ได้ทำเราใช้หนี้ให้คุณจริงๆ
เราเสียใจไหมคะคนในครอบครัวทำไมทำกันแบบนี้
เสียใจมาก เสียใจแบบแต่
ตอนนี้ยังนับ ญาติกันได้หรือเปล่า
ไม่ได้แล้วค่ะมันเสียใจจนพูดไม่ออกทุกคนบอกว่าทำไมแจงไม่ออกมาพูดทำไมแจงแบบไม่โปรเทคแจ๊ดจริงๆทุกคนไม่มีใครรู้เลยว่า
เราทำอะไรอยู่
ในใจเราทำอะไรกันอยู่
อย่างที่เขาบอกมาตลอดว่าเขาขู่สารพัดสารเพอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจง
มัน มีหลักฐานครบค่ะ
มีเอ่อ เราห่วงความปลอดภัยในครอบครัวหรือว่าลูกๆเรายังไงบ้าง
ใช่
ก็
ตอนแรกจังเป็นบ้าเลยถามแจ๊ดดูสิ
ใช่แต่ก็บอกกันก่อนเลยนะผมไม่เคยมีปัญหาใครอยู่แล้ว
อืม
ถ้าผมเป็นอะไรครอบครัวผมเป็นอะไร ก็คือเขา
อืม
แค่นั้นเองที่ผมมาบอก
คือตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ด้วยความระแวงไหมครับเราสองคน
ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนด้วยแต่คือ
ตอน ตอนนี้ไม่ระแวงแล้ว ตอนแรกแรกระแวงมากแจงอะเป็นหนักกว่าทุกคนเพราะหนึ่งเราเป็นโรคแพนิค
ครับ
เราเอาจริงๆนะ ที่ไม่ได้อยากเอาไอ้นี่ออกมาเพราะอยากให้เขามีเส้นทางทำมาหากินนะ
แต่ตอน
จะไม่เคยทำร้ายใครเลยตลอดเวลาที่อยู่กับแจ๊ดมาสิบสามปี ไม่เคยสร้างเรื่องลำบากใจให้ใครในบ้านทั้งสิ้น
แล้วคือเนี่ยเราที่เอามาพูดเนี่ยไม่ได้ผมจะมาพูดเพราะผมเอาความดีมาโชว์ว่าผมดีกับเขาหรือว่าอะไรอันนี้ผมพูดจากใจนะพูดจริงๆนะแต่ที่ผมเห็นมาผมคบกับแจงมา แจง ดูแลเขามาตลอด ตลอดเลย แจงเขาไม่เคยทิ้งพี่น้อง แล้วไม่เคยทำร้ายพี่น้องด้วย แต่ครั้งเนี้ย มันหนักจริงๆมันหนักมากๆแล้ว ตอนเนี้ยผมก็ ส่วนผมเลยนะแจงก็ส่วนแจงนะของผมเนี่ยเรื่องรองเท้า
อืม
ผมโกรธ ตังผมว่าผมจะหามาได้ทุกทุกอย่างอ่ะ พ่อแม่ผมไม่ได้ไม่ได้รวยผมทำงานหาเงินสุจริตผมหาเงินซื้อของของผมแล้วคุณมาเอาของของผมที่ เงินตอนนี้ผมซื้อใหม่ก็ได้อะพูดจริงๆแต่ความรู้สึกตอนนั้นที่ผมเก็บไว้อะ มันตั้งแต่ครั้งแรกในชีวิตผมแต่ผมมีรองรองเท้า Converse ที่ผมอยากได้คู่แรกของผม มันอยู่ในตู้นั้นหมดเลย ตอนนี้ คุณแสดงตัวเถอะ คุณแสดงตัวออกมาเลยหรือคุณอยากจะออกรายการกับผมนู่นนี่นั่นอยากให้คนในประเทศมันรู้คุณก็เอาเลยครับ มาได้เลยขอให้คุณแสดงตัวเถอะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมผมพร้อมแล้วผมยังพูดเสมอว่าผมพร้อมกับคุณมากๆคุณอยู่ไหน เท่านั้นแหละฮะ คุณอยู่ที่ไหน
ไม่หรอกแล้วอีกอย่างอ่ะก่อนที่จะมาแบบเป็นเป็นแบบเนี้ยก็คือพอเราใช้หนี้ใช้สินให้เขาครบหมดแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ย หลังจากนั้นก็ไปหาเรื่องแม่อีกที่บ้านเมื่อปีที่แล้วจำได้ว่าวันที่สิบสี่กุมภาทุกวันเกิดแม่จะมีการทำบุญอยู่หน้าบ้าน เขาเดินเข้าไปแล้วก็ไปหาเรื่องรู้อยู่แล้วว่าเจตนาที่การเข้าไปอ่ะมันไม่ได้ดีเขาก็ต้องรู้ตัวเองเขาไปต่อยหลานบุกรุกเข้าไป
เขาต่อยต่อยต่อยพี่ชายของของแม่แจงพอเขาต่อยเสร็จปุ๊บ
จะอ่า ลูกเขาก็มา
แล้วเขาก็แล้วลูกเขาก็มาช่วย แล้วเขาก็โดนเขาโดนไงพอเขาโดนพวกเขาก็มีอาการไงเขาก็ขับรถออกมาแต่ที่สิ่งที่เขาพูดเขาบอกว่าคนในบ้านเอาปืนจะไปยิงเขา ในบ้านนั้นไม่มีใครพกปืนครับเขาโดนไงพอเขาโดนปั๊บ เขาก็ออกมาแล้วรถคันนั้นเป็นรถวงผม รถที่ขนเครื่องอะติดรูปแจ๊สสปุ๊กนิกเลย
ไม่อันนั้นอันแรกพ่ออันเนี้ยอันที่สองแล้ว
อ่า อืม
อันเนี้ยมันอันที่สองแล้วครั้งที่สองแล้วพอไปสอนอก็กลายเป็นว่ามีเรื่องกับน้องชาย น้องชายเป็นคนแจ้งจับจนเขาติดคุก ติดคุกไปเดือนมีนา ตั้งแต่เดือนมีนาเขาบอกว่าแจงอ่ะไม่เคยส่งเงินอะไรเลย ส่งทุกอย่างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูเนาะเพราะว่าถ้าแจงไม่ไม่ใช่แจงอ่ะใครจะส่งเพราะไม่มีใครเอาแล้วก็มีแต่อีนี่คนเดียว คนเดียวเลยสุดท้ายอยู่คุกได้ประมาณสามเดือนส่งจดหมายออกมา ว่าขอให้แจงและแม่เนี่ยยอมความ จะทำตัวเป็นคนดีจะขอโทษทุกคนจะเป็นคนดีของสังคมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนี่คือหลักฐานแจงไม่อยากเอาออกมาเปิดเลยนะมันเหมือนประจานคนในบ้านแต่แจงก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันครั้งนี้แจงต้องออกมา protect แจง protect แจ็ค protect ครอบครัวที่แจงดูแลอยู่ ไม่ใช่ว่าแจงจะกลัวหดอยู่ในรูหนูอย่างเดียว บอกเลยนะบู๊ กูคนเก่าหายไปแล้วนะ นี่คือคนใหม่นะ เนี่ยหลักฐานเนี่ยออกจากคุกมาเนี่ย แล้วเรา ครอบครัว นัดกินข้าวประชุมเอายังไง สรุปสุดท้าย เพื่ออนาคตเขา ไปเซ็นให้ออก บอกว่าข้อแม้ หนึ่งต้องมานั่งคุยกันแล้วต้องเซ็นสัญญาเลยว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก ต่างคนต่างอยู่ สุดท้ายหนี ไม่มาทำตามสัญญาที่พูดสักคำ แล้วก็เริ่มเลย เริ่ม พอแจงไม่เอาตัดขาด เราไม่เคยโดนไงคนที่บ้านเราโดนหมด เราคนเดียวที่ยังไม่เคยโดน พอวันนั้นที่เราตัดไปไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็มาที่นี่ พอมาที่นี่ปุ๊บเราเลยรู้ว่า อ๋อ ตอนที่พวกเขาโดนมันมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่เขาอะคิดแค่ว่าเราอะกลัวแสงมากกลัวว่าเราอะจะไม่มีงาน ยังไงเขาโพสต์ออกมาอย่างเงี้ยแจงมันไม่กล้าหรอก
ก็ตอนนี้ก็ผมฝากบอกผู้ใหญ่ทุกคนแล้วกันนะ ผมไม่ทำอะไรเสื่อมเสียแน่นอนแต่ผมจะทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ผมควรจะทำ ถ้ามันมีผลกระทบกับอะไรตรงไหนอย่างเงี้ยผมขอโทษด้วย เพราะผม ผมอยู่ในแสงอะ ผมผิดอยู่แล้ว แต่ว่าที่เรามาพูดเนี่ยคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อพวกผมก็ได้นะครับ
อืม
แต่สิ่งที่เขาพูด ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ให้คุณดูว่าอะไรมันคือความเป็นจริง ผมอยู่กับความเป็นจริงมาตลอดชีวิตผิดผมกล้ายอมรับผิด ถูก ก็คือถูกผิดไม่ตะแบง กูผิดก็คือผิด แต่ทีเนี้ยเรื่องรองเท้าผมเนี่ย ตามสรุปเลยนะ คือตอนนี้เขาหนี อยู่ใครที่เห็นเขาเนี่ย
เขามีหมายจับเรียบร้อย
อืมใครที่เห็นเขาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้เขาหนีไปไหนก็อยากให้ทุกคน ได้รู้และช่วยพวกเราหน่อย ให้เขามามอบตัว
ก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส
อ่าหรือถ้าเขาข้องใจก่อนมอบตัวเขาอยากจะพูดอะไรที่ให้
เดี๋ยววันนี้เขาน่าจะไลฟ์แหละ
คลาย คลายคลายสงสัยของทุกคนน่ะผมว่าพูดกันไปพูดกันมา
มัน
มันมัน
มันศาสตร์มันศาสตร์กันไปอืม
มันสเลด คือมันพูดแบบพูดกันเลย มาพูดรวมกันเลย นะครับ
คิดว่าจะหยุดพฤติกรรมเขายังไงคะดูเขาก็
โอ้จังเอาง่ายๆว่าจังไม่ต่อความยาวสาวความยืดแล้ว เขาอยากจะพูดอะไรปล่อยเขาพูดไปเลย เพราะหนึ่ง เราไม่มีเวลาว่างเหมือนเขา เรามีงานที่จะต้องทำ แล้วมีงานเยอะด้วย เราต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง ไหนจะ งานส่วนตัว เวลาพักผ่อน เอาจริงๆนะ อินเทอร์เน็ตที่เข้าไปดูเขาอะจะยังเสียดายเลยนะ ส่วนเรื่องคดี รองเท้า เราดูครบหมดแล้วว่าใครเป็นคนซื้อขายมาจากจากทางไหน ต้องขอบคุณน้อง ที่เอารองเท้ามาคืนให้ เพราะเขามาแสดงความจำนงเลยว่า อันเนี้ยผมว่ามันคุ้นๆ ผมไม่อยากมีเรื่อง เราอะต้องขอบคุณน้องคนนั้นด้วย
ครับ
ที่เข้ามาในวันแรก แล้วก็น้องผู้หญิงเขาก็มาชี้แจงว่าเขาได้รับรองเท้ามาจากไหน แล้วเขาแล้วเขาก็มีรูปการซื้อขาย แต่อันเนี้ยแจงจะไม่พูดถึง เพราะว่าจะให้ตำรวจเป็นคนจัดการแทน เรากลัวว่ามันจะไปยุ่งกับรูปคดี เพราะ
นอกจากรองเท้าแล้วมีทรัพย์สินอย่างอื่นที่เสียหายบ้างไหมคะหรือที่สูญหายไปอะไรเงี้ย
จำไม่มีนะไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ บ้านหลังนั้นเนี่ยทุกคนถามว่าทำไมไม่ติดกล้องวงจรปิด คือบ้านหลังนั้นแจงไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าแจงจะติดกล้องวงจรปิดแจงต้องติด ไวไฟ แจงต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก แล้วบ้านหลังนั้นน่ะแจงอะกะไม่ให้ใครอยู่จริงๆ แล้วโดนยึดอ่าอะไรนะ มิเตอร์น้ำไปแล้ว แล้วแจงอะยังไม่ได้ต่อ เพราะฉะนั้นน่ะแจงก็คิดว่าไม่มีใครสามารถอยู่ได้อะ เพราะน้ำมันอยู่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วอะ แต่เขาสามารถอยู่ได้ อันนี้แจงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็แจงก็แจ้งทางรปภของหมู่บ้านตามคำให้เอ่อตามคำแนะนำของคุณตำรวจก็คือส่งรูป ส่งชื่อ ส่งใบ ใบ ใบอะไรนะพ่อ
อืม
ที่ตำรวจออกให้เขาใบหมายจับ
หมายจับ
ให้เรียบร้อยแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องกัน แต่ตอนนี้มันมีคดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็รบกวนทางหมู่บ้านและรปภช่วยกันเป็นหูเป็นตาและแจ้งกลับมาหาทางแจงหน่อย
อ่ะแล้วก็ล่าสุดอ่า ที่ผมคุยกับเขาทะเลาะกับเขาอยู่นะ เพื่อนเขาน่ะ
เพื่อนๆเขาใน Facebook
มา โพสต์รูปปืน แล้วเขาสั่งให้เพื่อนเขาลบ ก็ผมก็ขอบอกเหมือนเดิมนะ ถ้าผมเป็นอะไร คือเขา ถ้าคุณ คือตอนนี้ผมไม่ยอมผมไม่ยอมจริงๆ ถ้าคุณโซเชียลก็พูดเหมือนเดิมผมก็จะโซเชียลแต่ผมจะไม่ทำก่อนนะ แต่ถ้าคุณทำอะไรพวกผมก่อนอ่ะ ก็ตามนั้น
เราคิดว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นไหมคะ
ผมไม่รู้
ว่าเขาจะกล้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ผมไม่รู้แต่ผมแค่บอกว่าเนี่ยตอนนี้ถ้าทุกคนรู้แล้วอ่ะ นั่นแหละ ก็
ก็มีก็มีลูกปืนแต่เมื่อเช้านี้เข้าไปดูว่าเขาก็รีบไปลบคอมเมนต์นะ เอาง่ายๆใน Facebook เขาอะมีแต่ขู่อะ
แต่ตอนนี้พวกพวกเราก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วนะ
ใช่
รู้หมดแล้วนะใครคนไหนนู่นนี่นั่นนะตอนเนี้ย ผมก็ตั้งรับเต็มระบบเหมือนกัน เพราะว่าผมอยู่ในแสงผมผมไม่ได้อยู่ที่มืดไง
เขา เขาขู่อะไร เขาขู่อะไรเราบ้างณตอนที่เราที่เรารับรู้ณตอนนี้
อืมไม่รู้นะจังเอาจริงๆจังอ่านใจเขาไม่ถูกเลยอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยจังขึ้นไลฟ์ด้วยกันอะ เขาก็คงน่าจะตกใจพอสมควรเพราะแจงไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน หนึ่งเอาง่ายๆนะทุกวันเนี้ยที่จังเงียบอะจังห่วงแจ๊ดคนเดียว ห่วงครอบครัวอย่างเดียว อดทนทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เขาเสียหายแล้วเขามาเสียหายเกิดเรื่องเกิดจากญาติพี่น้องเราอะ เรายิ่งทุกข์นะ แจงทุกข์มากนะทุกคนจังบอกเลยว่าการที่ออกไปไม่ใช่ว่า มีความสุขอะ คือเราวางแผนเราต้องทำยังไงเราต้องคุยกับตำรวจยังไงเรื่องไปถึงไหนตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วคดีที่ลาดพร้าวถึงไหนคือตามเองทุกอย่างเพื่อทุกอย่างให้มันจบ เขาบอกว่า มาแกล้งเขามานัดเจอเขาตอนที่เขามีหมายจับแจ้งถามคำเดียวเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าตอนสิบเอ็ดโมงพวกแจงไปถึงหน้าบ้านหน้าบ้านถ้าคุณไม่ผิดคุณหนีทำไม คุณหนีทำไมตอนนั้นคุณยังไม่มีหมายจับด้วยซ้ำ
ก็เนี่ย ก็เขาอยู่ไหนเท่านั้นเองตอนเนี้ย
เขาเขามีอาการทางจิตหรือว่าปกติครับพี่
แจงว่าไม่น่านะเพราะว่าแจงกับน้องชายอ่ะตอนนั้นน่ะที่เขาออกมาจากเอ่อทัณฑสถาน ก็ให้น้องชายเป็นคนพาไปที่โรงพยาบาลรามคำแหงคุณหมอก็บอกว่าเขาปกตินะ
แสดงว่าจะ
พี่แจงเคยคุยกับเขาไหมคะว่าเขาอยากได้อะไรจากเรา
เคยคุยจนไม่รู้คุยแต่เรื่องเดิมๆเรื่องแบบนี้วนอยู่อย่างนั้นน่ะเอาจริงๆคนเราอ่ะ มันมีอดีตทุกคนแหละ แล้วยังไงต่อถ้าคุณไม่ move on อ่ะ แล้วมาบอกว่าที่หมั่นไส้แจงเพราะแจงอ่ะไม่เข้าข้างแจงจะเข้าข้างคนผิดได้ยังไงก็ในเมื่อมันผิด มันผิดมันก็คือผิดอ่ะแล้วแจงต้องลงไปอยู่ข้างล่างกับเขาเหรอในเมื่อแจงเดินก้าวไปข้างหน้าแล้วอ่ะ แล้วจะมีกี่คนที่มีเงินใช้มีรถใช้มีคนใช้หนี้มีบ้านให้อยู่ค่าน้ำค่าไฟ มีกี่คน
ไม่พูดไปก็เหมือนล้ำเลิกบุญคุณอ่ะไม่ต้องพูดดีกว่า
ใช่มันไม่ดีไงเราเลยไม่อยากพูดแต่วันนี้มันไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆไม่ต้องขู่ไม่กลัว เพราะ ถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็อยู่แต่ในจุดตรงนั้นน่ะเราผุดออกมาไม่ได้เลยแต่วันนี้จังพร้อมมากคือ แมนแมนคุยกันเลยดีกว่าจะเอายังไงมามาคุยกัน
เขาดูแค้นเรามากจนคนแบบสงสัยว่า
เกิดอะไรขึ้นระหว่างเรา
เกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรกัน
อืม
เอาง่ายๆ
นี่ไงจังยังเป็นคำถามอยู่เนี่ย
ผมพูด ผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนี้เลยนะถ้าผมพูดไม่จริงนะขอให้ชีวิตผม
ชิบหายเลย มา
เมียผมไม่ได้ผิดอะไรกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียวครอบครัวไม่มีใครผิดอะไรกับเขาเลย
จริง
ช่วยมาตลอด จากที่แจงเล่าให้ผมฟังนะ คุณอ่านมาหาผมว่ามาที่หลังมาพูดน้ำลาย คือ เมียผมไม่ได้ผิดอ่ะพวกผมไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ และผมไม่มีจุดอะไรด่างพร้อยกับตัวเขาด้วยแต่ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อ แล้วแต่เลย
พี่แจ๊คในส่วนของพี่แจ๊คเองอ่ะมันกระทบไปถึงเรื่องงานขนาดไหนบ้างนะตอนเนี้ย
เห็นเมื่อกี้แจ๊คบอกว่า
คือผมเนี่ย อ่ะคนเราอยู่ในวงการบันเทิงรู้อยู่ ผมไม่พูดหยาบคาย ขึ้นไลฟ์กับเขาเนี่ย แจงก็ห้ามผมไปตั้งหลายรอบนะ พี่ๆผมก็พร้อมจะช่วยผมทุกคนเลยนะ เราก็ต่างคนต่างห้ามมันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราไปพูดหยาบพูดนักลงออกลูกนักลงนักเลงอย่างเงี้ย งานเงินเขาจะมันก็เสียมันเสียตัวเราเพราะมันอยู่ในแสงสว่างเหมือนที่บอกอ่ะอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้ค่าอย่าไปนู่นนี่เราอยู่ในแสงก็ถูกแต่บางทีมันไม่ไหวนะมันเงียบมานานแล้วอ่ะ มันเงียบมานานมันพาครอบครัวเดือดร้อนนะแทนที่ เออผมจะได้นอนต้องไป หาตำรวจนู่นนี่นั่นอะไรแบบ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้โดนยกเลิกงานหรือโดน cancel งานหรือมีผลอะไรกับงานใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีจังก็ยังเชื่อว่า
ครับ
เอาจริงๆจังขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่แบบ เชื่อในตัวเราแล้วก็เข้าใจในตัวเราสองคน เราไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อน แล้วเราก็ทำงานให้ทุกคนเต็มที่เรามาจุดนี้ได้หนึ่งความสามารถสองโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสองอย่างเนี้ย เรามาถึงจุดนี้ไม่ได้แน่นอนและเราไม่คิดจะทิ้งสองอย่างนี้ออกไปอยู่แล้ว ก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ลูกค้าที่เข้าใจ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ อยู่ข้างหลังด้วยนะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยว่าผมจะเป็นยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยขอบคุณ
ไม่จังไม่มีอะไรเลยก็จังถึงบอกว่า ไม่ไม่มา
ไม่ก็ตอนนี้อยู่ที่เขาเลย
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่เขาเลยเอาอันนี้เอาทีละทีละล็อกก่อนละกันอันเนี้ยหมายจับ หมายจับมาแล้ว
อืม
ก็เคลียร์เรื่องจับอะไรกันก่อน แต่ถ้าจับแล้วคุณจะสู้คดีหรือนู่นนี่นั่นอะไร
ก็สู้ไปเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณ
เอาแค่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนส่วนถ้า
อืม
ติดใจข้องใจหรืออยากจะ สัมภาษณ์อะไรกันต่อหน้ารวมๆอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้มันรวมๆกันหลายๆเรื่องแหละแต่ดู ผมว่าอยู่ที่เขาแหละตอนนี้เขาจะกระตุกแบบไหน
อืม
เขาจะกระตุกแบบไหนเท่านั้นเองก็ค่อยๆไปทีละทีละขั้นทีละตอนค่อยๆไปค่อยๆไปแต่อันเนี้ยเอานี้ก่อน
อืม
คือคืออยากให้เขาเข้าคุกไหมพี่จริง
ก็อยากนะคะ
ก็เขาเขาทำเขาก็ต้อง
แต่จังว่าเขาไม่น่าจะกลัวคุกไหมอะเพราะเขาเขาเข้าเข้าเข้าออกออกมาหลายรอบแล้วอะ
ก็ต้องนี่
อย่างนี้เรากลัวว่าเขาจะลามไปครอบครัวเรา
มาแล้วค่ะ
อืม
มาแล้วแล้วจังก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบ เออโซเชียลเท่าไหร่อะนะแบบ การที่จังไม่ได้มาพูดอะไม่ได้ว่าจังอะยอมรับความจริงทั้งหมดนะ
ตอนตอนนี้ตำรวจยังจับตัวเขาไม่ได้เราไปไหนมาไหนเราต้องถึงขั้นต้องจ้างการ์ดต้องแบบมีใครมาช่วย
ก็ยังไม่ได้ ก็ยังนั่งไลฟ์สดอยู่
ป้องกัน save ให้เราไหมเออเพื่อความปลอดภัย
เอาจริงๆแบบแค่ทีมงานเราอะ คือเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องดูแลพี่แจ๊ดอย่างเต็มที่แล้วก็เวลาที่เราไปเล่นร้านเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการ์ดช่วยดูอยู่แล้วเพราะว่า ก็ค่อนข้างดังพอสมควรนะคนนั้นอะอืม
แล้วเราหวาดระแวงไหม กับการใช้ชีวิตณทุกวันนี้
แต่ก่อนอะเมื่อสองสามเดือนอะ มี แต่ตอนเนี้ยไม่มีแล้วเพราะไม่รู้ว่าจะกลัวทำไม
ตำรวจได้แจ้งไหมคะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ตำรวจก็
ก็มีคร่าวๆคร่าวๆแต่ว่าจังก็คงบอกรายละเอียดไม่ได้เดี๋ยวก็เออใช่ต้องต้องต้องลอง
มันเป็นอยู่ใน ความลับราชการด้วย
ลองให้ให้ให้พี่ตำรวจเขาเป็นคน บอกรายละเอียดดีกว่า
แจ๊สพี่แจ๊สแจ๊สสุดท้ายครับพี่ก็คือถ้าเขาดูอยู่ตอนนี้ครับอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ก็มาคุยกัน
อืม
อืม
ถ้าไม่ผิดก็มาแก้ต่างให้ตัวเองสิไม่จำเป็นต้องหนีเลย
สามารถเจอหน้ากันได้ใช่ไหมควบคุมอารมณ์เจอกันตอนเจอกันได้ใช่ไหม
แล้วก็
อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกัน ถ้าสำหรับแจงนะ ก็คนมันสุดแล้วอะแจงก็ยังคิดว่าโอเคถ้าทำดีไม่ได้ดี ก็ไม่ทำกับคนนี้นะแต่คนอื่นแจงก็ยังทำอยู่
ไม่แล้วตอนโกรธแจงตอนไลฟ์ด่าก็คือ
แค่นั้นนะ
ผมไปเกี่ยวอะไรด้วยวะอยู่ๆก็มาโกรธผม
เออ ไม่แล้ว
อยู่ๆก็เอาปืนมาวางตรงโลโก้วงแต่เขาลบไปแล้วนะ
ยังมีอยู่แต่จะมีหลักฐาน
เดี๋ยวดูได้เปลี่ยนนักร้องแน่แล้วผมงงว่ากูไปทำอะไรให้มึงวะคือกูกูไม่เข้าใจกู
อืม อืม ดูสิ
ผิดอะไรทั้งทั้งที่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมเลย
แล้วจังอยากถามอ่ะ
ด่า
ไอ้เงินทั้งหมดเนี้ยถ้าจังไม่มีแจ๊ดอ่ะ ใคร จังต้องทำอะไรถึงจะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ให้เขาได้ แล้วคนเนี้ย คือคนที่ทำมาหากินอยู่คนเดียว คือนอกจากไม่เห็นใจแล้วยังทำลายอ่ะมันควรจะยืนอยู่บนสังคมนี้ไหมจังถามแค่นี้ เอาง่ายๆวันเนี้ยแจงอ่ะไม่อยาก ขอบคุณใครเลยแจงอ่ะอยากขอบคุณแจ๊ดและขอโทษแจ๊ดแค่คนเดียว ไม่ได้ร้องเพราะอะไรนะร้องด้วยความแค้น มันแค้นจริง
ถ้าถ้าฝั่งนั้นแบบว่าไม่กล้ามาสู้หน้าเราจะมีตัวกลางมาอันนี้ไหมคะพี่
ก็ให้ตำรวจจัดการอย่างเดียวเลยค่ะ ต่อไปนี้ก็คือตัดขาดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น และบ้านที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบัน ซึ่งแจงแจ้งขายเอาไว้ในคนในหมู่บ้านอยู่แล้ว และจังขายในราคาถูกด้วย ตอนนี้มีคนติดต่อกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังเอ่อซ่อมบ้าน แล้วก็ทำเรื่องซื้อขายตัดขาดไปเลย จบ จริงๆบ้านหลังนั้นเนี่ย ใครไม่มีที่อยู่แจงจะให้อยู่ ตั้งแต่เด็กวง ใครไม่มีที่อยู่มาอยู่ที่นั่นได้เลย จนทุกคนแยกย้ายไปมีชีวิตก็แยกย้ายกันออกไป ก็ไม่ต้องมี ถ้ามีแล้วมีปัญหาก็ไม่ต้องมี ใช่
อืม